ทำความสะอาดบ้านนั้นถือเป็นเรื่องปกติของทุกครอบครัว แต่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้น การทำความสะอาดบ้านของคนจีนจะพิถีพิถันเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการทำตามคำสั่งของเจ้าเตาหรือเทพเจ้าเตาไฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเทพเจ้าประจำบ้าน สมัยโบราณนั้น เทพเจ้าเตาไฟคอยคุ้มครองสมาชิกในบ้าน มีเทพเตาไฟ เทพประตูบ้าน เทพประตูห้อง เทพบ่อน้ำ และเทพโถงกลาง ภายหลังคงเหลือแต่การสักการะเพียงเจ้าเตา แต่เจ้าเตาเป็นเจ้าที่ไม่มีภาพหรือรูปเคารพ ไม่มีผู้สร้างศาลให้โดยเฉพาะ เป็นเช่นนี้เพราะพระเจ้าเตาไฟอยู่ที่ประจำเตาไฟของแต่ละครัวเรือน ซึ่งเป็นเตาขนาดใหญ่ สร้างติดที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ ที่บ้านโบราณใช้กันไม่ใช่เตาอั้งโล่ที่มีขนาดเล็ก สามารถยกเคลื่อนย้ายได้แบบที่คนทุกคนรู้จักกันจนปัจจุบันนี้ เมื่อเจ้าเตาสิงสถิตอยู่แต่ละเตาของบ้านนั้น เจ้าเตาเป็นเจ้าเทพที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด ตามตำนานนั้น เง็กเซียนฮ่องเต้ประมุขแห่งสวรรค์ได้ส่งเจ้าเตามาคุ้มครองปกป้องโลกมนุษย์ และจดบันทึกการกระทำของครอบครัวต่างๆ แล้วขึ้นไปรายงานในวันคืน 23 ค่ำเดือน 12 ซึ่งเป็นตามจันทรคติของจีนของทุกๆปี คนจีนทางใต้ว่าขึ้นไปวัน 24 ค่ำเดือน 12 นั่นเอง จึงเกิดการเซ่นไหว้และส่งเจ้าเตาขึ้นสวรรค์ ในว่าเพื่อประจบเอาใจให้ขึ้นไปรายงานแต่เรื่องดีๆ หลังจากนั้นเง็กเซียนฮ่องเต้ก็จะอ่านรายงานบันทึกการกระทำของมนุษย์บนโลกของเจ้าเตา มนุษย์คนใดที่ประพฤติดีมีอาชีพสุจริตไม่คอร์รัปชัน เง็กเซียนก็จะลิขิตให้ชีวิตคนนั้นในปีต่อมามีแต่ความราบรื่นและความโชคดี แต่แล้ววันหนึ่งเง็กเซียนฮ่องเต้ส่งเทพอีกองค์ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อต้องการรู้ความเป็นไปของบรรดามนุษย์เพิ่มมากขึ้น หรือความเป็นจริงต้องการตรวจสอบของการทำงานของเทพเจ้าเตานั่นเอง เทพองค์นี้เก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นไปรายงานว่ามนุษย์โลกหยาบช้ายิ่งปากเสียกล้าด่ากล้าฟ้ากล้าฝน เง็กเซียนโกรธมาก บอกเทพองค์ดังกล่าวให้ลงมาโลกมนุษย์อีกครั้ง แล้วเขียนชื่อมนุษย์ปากสามหาวเหล่านั้นไว้ที่ผนังบ้านของพวกเขา ถึงปลายปีจะส่งทหารสวรรค์ลงไปจัดการตามรายชื่อที่หมายหัวเอาไว้ ส่วนเจ้าเตาที่ประจำการอยู่ในโลกมนุษย์ใกล้ชิดกับผู้คน คิดหาวิธีว่าจะช่วยมนุษย์ได้อย่างไร คิดอยู่หลายวันในที่สุดก็คิดออกว่าให้มนุษย์โลกทำความสะอาดบ้านเรือนและเพื่อให้แน่ใจ จึงต้องทำให้เสร็จก่อนที่เจ้าเตาจะขึ้นไปส่งรายงาน ในคืนวันที่ 23 ค่ำเดือน 12 นั่นเอง การทำความสะอาดก่อนเทศกาลตรุษจีนครั้งนี้ต้องประณีตถี่ถ้วนทำทั้งในและนอกบ้าน ไม่ใช่เพื่อสุขอนามัยแต่เพื่อความปลอดภัยของชีวิต เกิดที่เซ็กเซียนส่งมาสอดแนม เขียนชื่อไว้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งหรือมีสัญลักษณ์อื่นๆไว้ ก็โทษตายสถานเดียว วันที่ 30 ค่ำเดือน 12 อันเป็นวันสิ้นสุดของปี กองทัพแห่งสวรรค์ที่เง็กเซียนส่งลงมา ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบ้านไหนหรือมนุษย์คนไหนที่ต้องจัดการ เพราะชื่อที่เขียนหมายหัวไว้แต่ผนังของแต่ละบ้านถูกลบจากการทำความสะอาดของบรรดามนุษย์ที่กลัวความตายทั้งนั้น การทำความสะอาดบ้านรับตรุษจีนนั้นจึงต่างจากการทำความสะอาดทั่วไป เพราะคึกคักและเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก โดยวันที่ 23 ค่ำเดือน 12 ในปี 2568 นั้นจะตรงกับวันที่ 22 มกรา ซึ่งยังมีเวลาในการทำความสะอาดบ้านให้เสร็จเรียบร้อยต้อนรับวันตรุษจีนนั่น